หุบเขาลอยฟ้าฮาเลลูยา บริเวณนี้นะครับเขาเรียกว่าเขาเทียนจื่อซาน อยู่ที่อุทยาน Zhangjiajie ก็เป็นสถานที่ที่โด่งดังไปทั่วโลกเลยนะครับจากภาพยนตร์เรื่องอวตาร บริเวณนี้ ในหนังเนี่ยเขาเนรมิตว่าเป็นดาวแพนดอร่า ก็เป็นดวงดาวที่อยู่นอกโลกนะครับ ไฮไลท์อยู่ที่ตรงนี้นะครับ ที่เขาเรียกว่าหุบเขาลอยฟ้าฮาเลลูยา ก็เลยทำให้สถานที่ท่องเที่ยวเมือง Zhangjiajie เนี่ย โด่งดังมากเลยนะครับนักท่องเที่ยวนี่ต้องมาให้ถึงที่นี่เลยนะครับ ค่าเข้าชมอุทยานนั้นอยู่ที่สองร้อยสี่สิบห้าหยวนนะครับ